สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้ของมาใหม่ <laughs> อันนี้มันเห็นชัดเจนเลยอะ เอาไปนี่ โอเคมาดูได้ตัวนี้น่ารักตัวนี้ก็น่ารัก มาดูด้านหลังไม่มีกระจกกับที่คาดผมแถมมาให้ด้วยอ่ะดูดิ มองเห็นปะ นี่ มาดูด้านหลังกันอันนี้จะเป็น ตัวอะไรไม่รู้อันนี้จะเป็นตัวอะไรไม่รู้อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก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  อันนี้เรามีแล้วอันนี้เรามีแล้วอันนี้ น่ารักน่ารัก โอเคเรามาแกะกันอันนี้ไม่ได้ตั้งกล้องนะ ตอนนี้กำลังทำการตัดเยอะ ได้ยังเออ ขี้ได้ เลย อืม อ่าฮะ แล้ว โอ้โหรัดซะเนียนเลย แป๊บหนึ่ง ได้มาแล้วแล้วก็เอาออกมา ตัดออกมา ได้เวลาสนุกแล้วโอเคไม่ได้เลย ได้มาแล้วพวกนี้แต่ยังไม่แกะเช็คกันเนาะ จะมีกระจกนะกระจกแล้วก็ อุ้ยกระจก จกมันจะเป็นลายแบบนี้ แล้วก็จะเป็นที่คาดผมเจ้าตัวนี้แล้วก็ปีกของเจ้าตัวนี้ไม่เห็นมีตัวนี้สักอันนึงเพราะมันคือผีเสื้อไงแล้วอันนี้มันจะปลอมเป็นผีเสื้อก็เหมือนอุ้ย เดี๋ยวมันจะทะเลาะกันนะ ปีฉันปีฉัน ปีฉันปีฉันปีฉัน ไปเรามาดูกระจกกัน อืม โอ้ โห ฉันนี่คือคู่รักฉัน คู่รักฉันเข้าใจปะ เอ่อเธอเป็นเพศอะไร ฉันก็ไม่รู้อะ เนี่ยแต่นี้มันเป็นเพศอะไร ผีเสื้อก็น่าจะเป็น เพศเมีย อืม ไม่ก็มีเพศผู้มั่ง จะจะใส่อีกตัวนี้นะ ใส่กันเลยโอเคเรามาดูคู่รักของเจ้าหนอนบ้าง โอ้เจ้าตัวนี้ นี่คือคู่รักของฉัน ส่วนนี้ก็คือฉัน อืม ฉันไม่มีของของฉันเลยล่ะ อืมเธอก็เป็นผีเสื้ออยู่แล้ว หน่อย อืม อืมจืดจืดจืด จืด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  มีความสุขที่ได้เป็นผีเสื้อเหมือนกันนะ แอมมีความสุขบ้านเธอดิ ความสุขบ้านอะไรเดี๋ยวนี้เราคือตัวใหม่ ตัวใหม่ ตัวใหม่ อ่ะ โอ้ย เออมาดูกระจกกัน กระจกเรืองแสง อันนี้จะเป็นกระจกนะกระจกแบบ มันอะไรไม่รู้นะ นี่กระจก ฮัลโหลฮัลโหล โอเค โอเควางกระจกไว้ ก็สำหรับวันนี้เราชอบตรงนี้นะ ชอบมากไม่ชอบผีเสื้อหรอก ผีเสื้องี่เง่าผีเสื้องี่เง่า ผีเสื้องี่เง่าผีเสื้องี่เง่าผีเสื้องี่เง่า จะก็เป็นผีเสื้อ ไงอ่ะ อืมไงโอ้ย ไงไง อืม ก็เธอใส่ขึ้นไกลๆอุ้ย รูปลักษณ์ของฉัน โอเคได้แล้ว นี่คือแฟนฉันอย่ามายุ่ง อืม อืมเธอตัวอยากกับแฟนบ้าง แฟนฉันหล่อมากดู อืม แฟนถึงแฟนฉันก็ไม่หล่อเธอก็สวยเลย อืมหล่อ อืมนี่กระจกฉัน เฮ้ย ตัวฉันไม่มีอะไรสักอย่างเลยใช่ไหม อืม ใช่ไม่มีอะไร ไอ้ฉันเบื่อเธอแล้วนะ เอ้ย แต่วันนี้สบายดี ไม่มีเพื่อนมากวนใจ กวนใจกันอยู่นี่ เหรอ นี่คือรูปลักษณ์ของฉันนะ อะ อะ เธอเป็นไรไหมเป็นไรเปล่าฉันไม่เป็นไร แค่อยากถอด โอ้ยเออ เอ้ย ร้อนแล้ว เอ้ย ทำไมหลุดบ่อยๆเสื้อแกะโจรอยู่นี่ออกนี่ น้ำขาดจังเลยยังกับผ้าพันคอ ที่แสนจะรำคาญซะจริงๆอืมอืม ไม่สนแล้วไม่สนอะไรไม่สนบ้า อืมนี่ก็กระจกฉัน เฮ้ย
ใช่ แบรนด์ก็ตั้งในเป็นไทยมาร์เก็ตนั่นแหละชื่อเรา
ฉันไม่ได้ ขี้ขาบ๊ายบายค่ะอุ้ย